กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันเสาร์ของวันจันทร์ที่ 24 นะครับ วันจันทร์ที่ 24 ครับมีนาคม 2568 นะครับ เสาร์นี้นะครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลเป็นเรื่องของ ครับตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มาในเสาร์นี้นะครับ ตัวเลขแนวทางที่ทางช่องเฮาจะนำเสนอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ ก็คือนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ <coughs> ของ คนมักเลขนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางครับมา ใหม่ๆหมาดๆนะครับเมื่อคืนนี้เอง ก่อนอื่นนะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับแนวทางของคนมักเลขนะครับที่ ส่งตัวเลขแนวทาง นะครับมาให้แอดวิไลครับได้นำเสนอ ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ นะครับมือนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 24 แล้วนะครับ ถือว่า จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 เมษายนครับ 2567ก็ต้องขออภัยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาว บางวันนะครับก็มีลมกระโชกแรงนะครับ เหตุให้คุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆนะครับปรับอากาศ ปรับตัวบ่ทันนะครับ จังใดก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าแม่บ้านผมนะครับก็ถือว่า นะครับบ่ได้ไปกรีดยางเลยนะครับเมื่อคืนนี้ บ่สบายนะครับ หลังจากไปซอยการซอยงานทั้งวัดออกมานะครับมีอาการบ่สบายกินยา นอนหลับนะครับถึงช่วงเช้ากันเลยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับแนวทางของคนมักเลขนะครับ ครับนี่คือ แนวทางตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับของคนมักเลข ครับมาให้เห็นเฉพาะเลขวิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมานะครับวิ่ง2กับ8บนล่าง ปรากฏว่า2มาล่างนะครับแนวทางชุดล่างแตก3-2ก็ยังถือว่าเลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่นะครับสำหรับแนวทางของคนมักเลขนะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับคนมักเลขนะครับ แล้วก็จากสำนักต่างๆที่แอดวิไลได้สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามไป นะครับเลขวิ่งนะครับถือเข่าประมาณ20กว่าสำนักนะครับสำหรับเลขวิ่ง ชุดจับคู่กับมีตั้งแต่เฉียดฉิวไปนะครับ หางวดนี้นะครับได้มาแล้วนะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณแนวทางของคนมักเลขนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเอามาเบิ่งกันงวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักนะครับ แตกแน่นอนคุณพ่อนะครับชุดจับคู่นะครับ เอามาเบิ่งกัน คนมักเลข1 เมษายน 68นะครับ มาเบิ่งกันนะครับงวดนี้นะครับคนมักเลขได้มาที่ วิ่ง <coughs> 0 กับ 5นะครับ แนวทางบนล่างนะครับ แนวทางบนล่าง จับคู่ครับ 05 65 85 60 07 39เขียนตามเลยนะครับ เอาไป62 25ชุดสุดท้ายคือ30กับทั้งหมดทั้งมวลมี9ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่มี9ชุดนะครับสำหรับแนวทางคนมักเลขนะครับ ครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับแนวทางเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับเฉพาะเหล็กวิ่งนะครับมาให้เห็นเฉพาะเหล็กวิ่งนะครับวิ่ง2มานะครับ ครับงวดนี้นะครับ มีวิ่ง0กับ5นะครับ จับคู่มี05 65 85 60 07 39 62 25 30นี่คือชุดเต็มนะครับคุณพ่อคุณแม่คือชุดเต็ม ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจตามนี้นะครับ คนมักเลขนะครับวงกลมมาให้แค่3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ตัวที่แนวทางของคนมักเลขวงกลมนี่บ่รู้ว่าจะถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ เริ่มจากนะครับคู่แรกนะครับที่วงกลม05ครับ85แล้วก็39 3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่3คู่เน้นๆเลยนะครับ เอาครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับแนวทางตัวเลขของคนมักเลขนะครับ05 85 39นะครับตัวเลขที่ เพิ่นวงกลมเน้นย้ำให้นะครับ ตัวเลขแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ เอาครับสำหรับเช้านี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับจะจากลา คุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับ จังใดกะแอดวิไล นะครับ ขอ อนุญาตไล่ FC ไปนะครับสำหรับเช้านี้ ต่อไปเป็นสำนักใดนะครับให้คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับติดตามกัน ขอให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีไม่แห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ